เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องแฟนรายการนะครับร้อยเรื่องราวชาวนกเขาเสียนเล็กเสียนใหญ่เสียนไม่เสียนเขานะครับอาจารย์นกเขาทุกๆฐานที่มานนกเขาทุกๆคนทุกๆขายทั้งเหนือใต้กลางอีสานตะวันออกภาคปอกไปตึง FC ตัวอาเซียนพี่น้องกับเวียนไปตึง กรุงลงกาแม่น้ำคงคาซาละวินตัวติ้นคนเล่นนกนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับเดินทางมาแล้วไม่รอช้าไก่การห้าสิ่งดีมีประโยชน์มาฝากกับ FC ชาวนกเขาเหมือนเดิมนะครับ คนที่เต็มไปด้วยความรู้ทางไสยศาสตร์นะครับไม่เคยทำคลิปนี้ให้เห็นในช่อง YouTube วันนี้ผมมาพบแล้วแกหนังคุยกับผมแกหนังเหลาถึงการต่อไก่เตือนการต่อไก่ป่า การต่อนกเขาเราจะต้องมี ศาสตร์ชนิดหนึ่งก็เรียกว่า ไสยศาสตร์เสยยะนะครับ ศาสตร์ที่ลึกลับเนื้อการพิสูจน์ ได้นะครับไม่เชื่ออย่าลบลู่เจ็บจำเอาเป็นความรู้นำไปใช้นำไปปฏิบัตินะครับรู้ไว้ไม่ใช่ให้ไม่ใช่กานะครับสวัสดีครับน้องบ้าว
ครับ ครับผม
มีไล่เรื่องนี่น้องบ้าวนะครับ
ครับ
การวางกลุ่นไก่เตือนกันเล่นนะไก่เตือนไก่ต่อไก่เตือนไก่ปลา
ครับผม
มันก็มีคนแรงคนเหลากันมานานแล้วว่ามันมีของจริงในป่า
ครับ
มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีสิ่งที่เราไม่สามารถขาดไปถึงได้เหลาให้กว้างบางทีกับผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์
ครับ มัน การทำให้ตอนผมอย่างเด็กๆลุงแกคนนึงนะอยู่ข้างบ้านมีแกก็
ครับ
โตไก่เทือนซึ่งมันจะมีไก่เทือนอยู่บาเปรตนึงที่เขาเรียกว่ากริ้งกลางดง
กลิงกลางดง
ครับ
ครับมันเป็นมันคือครับ
มันได้แรง มันดีห้างใช่ไก่มันจะมีท้องเส้นมีโค้ง
ครับ
ซึ่งว่ามันจะมีตุ้มอยู่ที่ปลายห้าง
ครับ
ซึ่งพอมันเดินหลานคือมันจะดังกริ้งกริ้งกริ้ง
มันจะหลากไป
ครับผม
กลิ้งกลิ้งกลางกลางอ๋อ
อ้างมันจะหลาดินมาเลย
ซึ่งโบราณคนแก่เรียกว่ากลิ้งกลางดง
ครับ
มันเป็นมันเปลือมันมีดีไม่ดีมีโทษว่ามีคุณมันเปลือ
มันดาหวานคือก็อย่าไก่พี่ไป
อ๋อไก่พี่นะครับมันให้โทษ
<laughs> ไก่ ให้ตัวครับ
ต่อคนที่ไปหาไปเก็บ
ครับ
นะครับการหลาของป่าไม่ว่าจะเป็นการยิงหมูป่าหมูเตือนอะไรก็ได้นั่นแหละแต่นะครับหลายคนว่ามีเป็นภาพลวงตาก็เคยมี
ครับ อันนี้ยกตัวอย่างหมูป่าข้างมันผมก็อยากกวนขางใน
ครับ
องค์การต้นยางนี่กันนะ
ครับ
การต้องคนเผือนก็ยิงท้วนกัน
ยิ่งด้วนนั่นนึกว่าเป็นหมู
นะ ครับ
ลวงตานะครับ
ลงตาครับ
มันคือศาสตร์ที่ว่าการหลาสัตว์ในป่าที่นี่เวียนกลับเข้ามาในเรื่องของนกเก้าเรานะครับไอ้นั่นเป็นเรื่องของไก่ป่าเป็นเรื่องของหมูป่าที่นายพรานต้องมีของประจำกายวายเพื่อที่จะป้องกันสิ่งร้ายๆที่จะเข้ามาไกลตัวนะครับนกเก้าก็เหมือนกันตั้งวายนี่กาตา
ครับ
กันม้ามู่แมวกันในก็เรียกสัตว์ใหญ่
กัน เองเลยพี่กันเองเลยจากนั้นพี่
อ่า
วันนี้เราไปตั้งนกแล้วนะตอนนกคือตั้งใจเลย
กับ
คือลุงเช้าถึงออกแต่บ้านก็คือ หรูมูก้อนกันเล็ก
รูมุก
อ่า
กับ
อุติละข้าง
อุติละกลางตึง
เลว่ากลางในใจของว่า
อ๋อ
อ่า เดิน
อ๋อมันจะไม่เท่ากันนะ
ครับมันเดินทางเดินได้เหมือนกัน มันปีออกเดินทางเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าออกเดินทางโตนกหรือว่าออกเดินทางคุยงานได้ก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ
บอกว่ามัน ถ้าอย่าชาติมันจะเชื่อมโยงกับธุรกิจของผม
อ๋อครับ
คือผมต้องใช้ เจรจาผู้รักผู้ใหญ่คนว่าจ้างนี่มันนี่ครับคือต้องโน้มน้าวเขา
อืม
ไอ้อุติละข้างดูข้างในไอ้ใหญ่โขลงว่า
ครับ ไอเดินกาวนั้นออกไปจากบ้าน
ครับผม
อ๋อที่ก็ว่ากาวก้านั้นออกจากบ้านจะมีโชคมีลาภอุติละกลางครับกลางลองรุดเลขก็ได้ครับหายใจออก
ครับผม
กลางนึ่งกลางเดยจะออกโขลงว่ากาวก้านั้นออกจากบ้าน
ครับ
อ๋อตึงต่อไป
ต่อไปคือเมื่อเราตั้งนกไปพบนกเลยนะครับเราตั้ง ไอ้ยึดความรู้สึกของตัวเรามันเป็นหลักก่อนปักคุณรู้สึกว่ามันเราเวงเที่ยวลั่งเที่ยวอะไรมันนี่คือ
มีเส้น
มีเส้น ตั้งอย่างกันมันจะ คือเป็นความเชื่อส่วนตัวนะพี่นะคือว่าจะส่วนตัวก็คือเหมือนการปิดปลาปิดได้มันเนี่ยครับ
ครับ อ๋อปิดป่า
ครับ
เป็นกาตา
มันเป็นคาถา
ว่าในใจหรือว่าตอน
ว่าในใจ
ทองออกรายการตะกี้ได้ไหมครับทองออก
ได้ครับ
โอเคนะครับ
<laughs> เราต้องใช้ใบไม้หนึ่งใบพี่
ใบไม้หนึ่งใบ
กานาดโผตะต้องตามข้อมือก็ได้ต้อง ข้อมือก็ได้เลยแต่คือเล่ใบที่ว่ามันพอทุกลมทุกไรคืออย่ามันพลิกหงาย
ครับ
ก็เราก็ตั้งน้ำมูท่ามจบ
อ่า
ซึ่งก็เราตรงกาตาก็ กำบังเพลนะก็อย่างนั้นนะครับ
กำมังเปรยกำมังเปรย
ว่าโอมกูจะปิดป่า ปิดกว่า ปิดตาปิดจิตปิดใจ กูจะปิดบาดาลปิดมารปีชัยพุทธังปิดธัมมังปิดแล้วก็ทั้งกังปิดแล้วก็คมไม่มาเนี่ยครับ
ความใหม่ๆเลย โอ้
มันถึง
ครับ
ผมกระจายอยู่ปานนั้นนะ
หลังจากการจ่ายก็ไม่เคยโดนนะ
ผมไม่เคย ว่าไม่เคยตีน้อง
วานไม่เคยตีนอก
ม่าไม่เคยกลุ่มน้อง
มาไม่เคยกลุ่มนอก
แม่ไม่เคยกลุ่มน้อง
โอ้นี่เลยนะครับ
นะครับ
ไสยศาสตร์หรือศาสตร์ลึกลับที่เหนือการพิสูจน์ใดๆนะครับอย่าว่าได้มาการต่อนกก็ต้องจ่ายการไปยิงหมูป่าหลาสัตว์การไปต่อไก่แจก็ต้องจ่าย ระดับการออกทัพจับศึกแต่ก่อนกันนะครับ ว่างแม่ทัพอีออกไปก็เรียกว่าจะต้องมีฤกษ์มียาม
ครับ
ครับมีบุเรงนองหลันกลองรบนะครับมันจะต้องมีไสยศาสตร์ประกอบกับการ ดำรงชีวิตแบบวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน
ครับ
ยังแยกออกจากกันไม่ได้
ครับ
ครับก็ถือว่าวันนี้เป็นการนำความรู้อีกหนึ่ง แห่หนึ่งสาขาในการเชื่อมโยงกับการเล่นนกเขาต่อนกเขานะครับ
ครับ ลงใจได้ครับมันอีกอย่างครับลงใจได้เดี๋ยวได้
ทดลองใจได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่านี้นะครับเรา
ครับแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น <laughs> ใช่ไหมครับเมื่อพอเราก็คือได้ใต้ต้นนะพี่นะได้ใต้ต้นนึงมันก็ที่บอกปีเรื่องนกโก้เลี้ยงนกโก้อย่าลืมน้ำค้างครับ
ครับครับครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับเคล็ดลับของเซียนนกเขาทั้งหลายนะครับ
ครับผม
ให้นกสดนี่ผมได้ความรู้จากน้องบ่าวเหมือนกันละว่าอย่าลืมน้ำค้าง
ครับผม
เราไปตักน้ำค้าง
ครับ
กลางคืนดึกดึกเลยก็ได้นอนก
ครับวัวดึกก็ได้ครับวัวรุงก็ได้
หัวดึกหัวรุงก็ได้น้ำค้างมันจะลุ่งนะครับเอากรงไปตั้งแคว้นไว้น้ำค้างเลย
ครับผม ครับ
มันสดจริงนะ
ครับ
ผมไม่ร้อยอะไรมากนะครับวัวจะเจ้าผมสังเกตนกเวลาผมพาไปต่อน้ำค้างแต่ป่าหญ้าไม่แต่เองนกมันจะเตียวจิกเตียวเล่นน้ำค้างนั้นมันเดินปัดไปมาก้นจะร้วยจะเววจะเงา
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ
อีกอย่างกัน้ คือเหมือนเสียงเหมือนระบบ
เสียงบำรุงด้วยได้กล้องน้องเบา
เสียง ผมดีปีขี้นกก็เหมือนทูดปีครับแต่ว่าเปลี่ยนดีปีนิดเดียว
ดีปลีขี้นก เปลี่ยนจากดีปลีธรรมดาเป็นดีปลีขี้นก
ครับที่ขึ้นตาม
ดอกเล็กๆที่ขึ้นตามป่าตามเขาตามป่าม
ครับ ในป่าปาม ใช่ครับขึ้นมาปาม
ปนกันได้มั้ง
ไม่ครับ
ไม่นะจะสดเลยนะนกมันจะระบบกับใต้จะดี
ครับรถแล้วก็ ครับซึ่งเจนำพึ่งร่วงมันทูดปีทุกอย่าง
เจน้ำพึ่งร่วงกายมันเที่ยงมัน
ครับ ซึ่ง
เวงใจ
ถ้าว่าอันมันบื้อถ้าว่ามันเละเราตึมๆก็คือ เราว่าขี้หัวตรงเลยไหม
กี่ว่าตรงนี้มันจะเป็นยาของดอกบาอยู่แล้วนะ
ครับผมคือเอาที่เองครับซึ่งอาจจะในโลน้ำไม่กิน
ที่เอง ใช้ในนาไม่กินอ๋อกับนกก็มัน
ครับ ก็ต้องทำวันก็ได้ แต่ถ้าเราดูแลมันดีๆนะครับ ก็หมอกนกเขามันเป็นทัดที่ว่าค่ายา
กับมันต้นนกก็ต้น
คือ ครับคือเหมือนต้นตัวผมจะเล่นแต่ลูกปลา
กับ ส่วนตัวนี้เป็นคนที่เล่นลูกปลาเป็นอาชีพนะครับ
ไม่ ครับล้วนๆ
เล่นแต่นกปลาล้วนๆไม่เคยเล่นลูกผสมไม่เคยเล่นลูกมาเลนะครับวันนี้ผมก็นำลูกมาเลมาฝากหนึ่งคู่นะครับแล้วก็น้องบ่าวให้ลูกปลาไปเล่นหนึ่งตัวนะครับวันนี้ไอ้ ลิ้วนะครับไอ้ลิ้วเชื่อไอ้แมคโครตัวนี้
<laughs>
ไอ้แมคโครนี่คือเจ้ามันทำธุรกิจแมคโครนะครับได้ชื่อเป็นความทรงจำแล้วก็น้องบ่าวนี่มีอะไรมากมายนะครับถ้าได้พูดได้คุย
เจอโกเบ้
ก็สามารถเอานำเรื่องราวทุกเรื่องมาเชื่อมมาต่อกันได้อย่างน่าฟังและน่าสนใจนะครับ ผมเองก็ต้องลงเลยหมานะครับ
ครับ มัน วัฏจักรของเขาคือขั้นคือเราต้องข้ามขั้นที่ว่าคำว่าน้ำมึนอยู่เหนือน้ำใจครับ
คมหลานะครับเมื่อกาวผ่านไปถึง
ครับ
หน้ามึน เนื้อน้ำใจแล้วก็แสดงว่ามันตึงเนี่ย
ครับ
กาวตึงเนี่ย
ครับ
ครับครับครับ
มันก็คือยิงอยากได้แต่กลับไม่ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นผู้ที่ยิงง่าย
อ๋อ กลับยิงได้
มันก็กลับยิงได้
อ๋อครับแล้วก็แต้มกลืนนายป้มไปอีก
ครับผมเล่นบ่วงไม่เยอะนะครับ
หนึ่งหัวนะครับประมาณ9 บวง 10 บวงจึงบอกว่าไม่ต้องปักหมากนะครับปักกลืนก็
ครับ ครับ ติดบ่วงเนี้ยนะครับ
มันติดบวงเดียวนะครับก็ให้ผมไปนะครับหลังจากนี้ผมก็ไม่ต้องเดี๋ยวไปปักไล่ๆบวงหลานะครับตัวนี้
ครับมันควักนกได้พี่
จากทางคลิปก็ ฝึกนก
ข้อควักนกเราครับ
นี่ทำเอง ครับ
ควักนกไอ้คู่หมาคู่น้อยมันอยู่ที่เราควักนะครับ บางทีนกคู่กันลวดต้องลวดติดนุ่นแล้วแต่อารมณ์นกต่อเรานี่มันยังค้างอยู่เลยนี่
อ๋อ มันอย่างกลางแต่เราไปเก็บนกได้แล้ว
ครับผม
มันก็ต้องหยุดกู้ซึ่งถ้าว่าเป็นปันนีอยู่ประจำมันจะเป็นการสร้างเงื่อนไขให้มันว่ามันเสร็จหน้าที่แล้ว
หยุดคู่ ครับ กู ครับกูต้องลวดคือกูจบแล้วนะ
มันเสร็จนานแล้วโอ
ครับผม้มันคือ
นี่ก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับเป็นสาระดีๆ
มัน ครับมันยากนกป่าพี่ปีหนึ่งเลยเราได้มาในป่าหนึ่งตัวนะครับ มาเลี้ยงอยู่เป็นปีฝึกอยู่เป็นปีจนมาเป็นนกโต อันตัวที่ไอ้ผีไปนะ
ครับ
อยู่กับผมเป็นนกโตอยู่ประมาณ8 ปี
8 ปีจะเลื่อยนี่ไม่ต้องนับเลยครับหลักรวยเลย
ครับผม คือว่าน้องๆมือไม่นะ
ครับ
นกเขาบันมือปลื้อจำผมไว้เลยครับ อิ่วไว้ถึง
พาไปไหนไปกัน
ครับเดี๋ยวโตไว้ถึง
ครับ อีไว้ตึง
ลัก ต้องลักกลับไปนั้น มันไม่ร้อย
ต้องงกยาวงกยิน
ครับ วันนั้นเรื่องควัก
<laughs> ต้องให้เมียรบกันนะตึงใจไปเลย
ลองควักเล่มันบีกับเมื่อต้องสร้างกันมาจากตัวนกต่อที่ว่าเป็นลูกปลา
ครับ ครับ
ที่ควักเราเองความภูมิใจมันจะมีมั้งพี่
ครับครับครับ
อย่ามาจะเรามาปั้นกันเองกันนะในความรู้สึกว่ามันมุ่งมาประมาณนี่การลองเล่นSK ความแต่ว่ามันเบื่อก็ได้มีคลิปออกไอ้ชมกัน
ครับสักวันนะครับไอ้เจ้าแม่คู่ไอ้ลิวตัวนี้นะครับจะไปสร้างบนนานในสนามที่
ครับ
ดงระโนด จังหวัดสงขลาบ้านผมนะครับเดินทางไปจากกระบี่นะครับสาระเรื่องราวดีๆยังมีอีกมากมายกับผู้ชายคนนี้นะครับหวังว่าสักวันหนึ่งได้กลับมาโยนเรื่องราวกันแล้วในวันข้างหน้านะครับเพื่อจะมีสาระดีๆทำคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันครั้งต่อๆไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
FC ที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับ SK ฟาร์มวันนี้ก็ประคุณน้องเบานะครับ
ครับ ครับผม
น้องเบากระบี่คนนี้มาร์กนะครับที่ให้การต้อนรับ เป็นอย่างดีนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง